สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Moofon channel ค่ะ วันนี้จะทอดน่องไก่หรือปีกไก่บนนะคะ วิธีการทำเริ่มแรกก็ล้างไก่แล้วก็มาหั่นให้มันลงจากกระดูกนิดนึง เลาะออกจากกระดูกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ทำแบบนี้ทุกชิ้นก่อนที่เราจะไปหมักนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ประมาณนี้แล้วก็น้ำปลาค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาจะหอมมากเลยนะคะ ประมาณนี้ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ โอเค คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ ระหว่างนั้นก็ตั้งกระทะรอแล้วนะคะ ไฟกลางนะคะ เดี๋ยวไก่เราจะไหม้ก่อน เราไม่ได้ใส่แป้งนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าหนูไม่ชอบทอดไก่ใส่แป้งเท่าไหร่ ชอบกินแบบเรียวๆ หมักรอไว้นะคะ ระหว่างนี้ก็ตั้งกระทะแล้วค่ะ โอเค ลองใส่ไก่ลงเลยนะคะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ใส่หมดทีเดียวเลยค่ะ แล้วค่อยกลับด้านนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ระวังมันกระเด็นใส่ขุมตานะคะ หนูกลัวมากเลย หนูไม่ใส่หมวกกันน็อกก็บุญแล้วค่ะ โอเค สวยอยู่นะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เดี๋ยวรอมาดูตอนสุกเลยค่ะ โอเคค่ะ เหลืองสวยมากเลย น่าจะได้แล้วค่ะ ถ้าเหลืองกว่านี้ก็คือไหม้แล้วค่ะ ว้าย โอเค เตรียมขึ้นจานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่ทอดของเรา กรอบๆแบบไม่มีแป้งนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ลองทำตามดูได้นะคะ สูตรบ้านๆค่ะ